วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณภายในวันนี้เราดูกันนะ เป็นดวงแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะโดยรวมนะ พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณภายในวันนี้นะ เหมือนดังที่คุณคิดเหมือนดังที่คุณตั้งใจไหมพลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณภายในวันนี้3ใบนะพลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ คุณเป็นคนที่คิดถึงอดีตที่ผ่านมาใช่ไหม คุณไม่เคยลืมอดีตเลยใช่ไหม คุณมุกอ่อนไม่ได้ใช่ไหม5ถ้วยกรกฎพิจิกมินคุณคิดถึงอดีตที่ผ่านมาไม่เคยลืมเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเดอะสตาร์พลังงานไพ่ของคุณบอก เป็นคนที่มีการงานมั่นคงการงานดีมากทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณฝันทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ คนรักเก่าคุณจะกลับมานะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยจะเป็นจริงพลังงานไพ่บอกว่าคนรักเก่าคุณจะกลับมาอย่างแน่นอนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณรอคอยจะเป็นจริงคุณรอคอยการเงินใช่ไหม การเงินควรจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะพลังงานไพ่ของคุณวันนี้